Values. Tourists come for the parties, the booze, the drugs, and the women. They never see the mobsters lurking in the alleys and back rooms, like gators at the edge of the bayou. Hungry, violent, waiting to strike. The mob thinks it runs this town, but they haven't seen this crew. They have no idea who they're fucking with. New Bordeaux won't even know what hit it.
เอาเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมอนเนเฟสไทย Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Mafia 3 River หรือเปล่าวะ เออนั่นแหละ ในเกม Mafia 3นะครับผม เราจะมาลองเล่นกันนะครับผม ก็ตามเคยครับ เราอ่านในเกมไม่ออกเราจะเล่น part เดียวด้วย เกลียดเล่นแล้ว <coughs> มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยครับ ถ้ามีเสียงไอแล้วก็ช่างขอโทษด้วยครับ อะไรวะ เอิมตอบว่า do we have อะอะไรวะ ตอบนี้แล้วกัน โอเค โอเค ไป โอ้ยเจ๋งเจ๋งลอยอ้าวโอเค ให้เราไปโจมตีมันใช่ไหมอ๋ออุ้ยโอ้โหอุ้ยอ้วนกู อุ้ยหลับว่ะโอ้โห motherfuck ด้วย สุดยอด โอเคนะครับผมน่าจะเป็นเกมแนวเถื่อนๆอย่างนี้แหละ นะโอเค ใส่ชื่อบอสใช่ไหมโอเค ใส่ภาษาไทยได้นะโอเค ไป โอเค ถ้ามีเสียงหายใจก็ขอโทษด้วยนะครับผมโอเค ไปยกขึ้นนะบอกเลยเท่ากันหมดเลยเว้ยได้ปืนกับคนนะครับผม มันได้ปะวะ โอเค อ๋อ นี่คือบอสใช่ไหม อ๋อ โอเค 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 กดเข้าไปตรงปืนนะครับ เราก็เลือกเป็นปืนพก กดกลับนะครับ ตามมันบอกเลย ไป ไปเท่า 1-1นะครับผม ไป
You out of your mind, motherfucker?
เนี่ยนะ 1-1 มาสมาหมู่ขนาดนี้ ไม่เว้นว่ะ โอเค ไม่น่าจะรอดนะครับผม เรียบร้อย โอ้โห กระจอกอะ นี่ลอกก่อนเลย นี่หนึ่งดอก สองดอก จัดไป จิ้ม โอเค อ้วนบอก เออ เว้ย
Nice try, Buddha.
ต่อยไม่โดนอะ อุ้ยไม่ตาย เอาแล้ว เอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมเรา โอเค นะครับผม โอเค XP ทีมเราเลื่อนยศกันหมดระบอกเลยงานนี้ ได้เป็นตัวตาเงินและ ตัวตานี่มีระเบิดด้วยนะ น่าจะไปใช้เป็นอาวุธได้นะ <coughs> นี่ ขอเปลี่ยน นี่นี่ ไม่ใช่เปลี่ยนอาวุธให้นี่นะครับผม ให้เป็น ปืน กูยังเท่ โอเค อันนี้ใส่ มีดแล้วกัน โอเค เอา คนนี้ แมวแมวแมว โอเคไป หัวหน้าทีมเรานะครับผม คือคนนี้โคตรหล่อเลย โอ้ย เอาว่ะ
Make that fucker dance!
เฮ้ย มีเรียกพงเรียกเพื่อนเหรอ ห้ามเรียก จิ้ม ยังต่อเนื่อง อุ้ยปืนพกอย่างแรง
I can see him. I can hit him.
ทำไม skill มาไวจังวะ อุ้ยอุ้ย มันล่อคนหลังเรา อุ้ยโดนโดน มึงโดนแล้วงานเนี้ย จิ้มมันลูกพ่อ อุ้ยปืนอย่างแรงน่ะ จะดูปืนพกสิ600อุ้ยพัน เก่งไป พันใช่ไหมเล่า ใครมันจะสู้เราได้วะถามหน่อยดิ โอ้โหมึงมีเซตสองเหรอ อุ้ยคนเราจะตายแล้วด้วยรอบอสก่อนแล้วกัน หัวหน้าใหญ่ เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
I ain't even got a gun, asshole!
โอ้โห โอเค ทีมมัน ยิงมัน บอสยังถึก
Someone will answer for this.
อุ้ยรอแล้ว โอ้ย เอื้อตายแล้วทีมเรา ทีมมัน ลุม อย่าง อุ้ยมันเก่งว่ะ โอ้ยโอ้ย จัดไป
You ain't shit!
โอ้ตายเกลี้ยงละมึง
I'll fucking finish you, asshole!
มา เจือก จับมือครับผม
Step on out.
โอเค พร้อม
Christ almighty!
ยิงยิง ทำยีอ้วนคนเดียววะ โอ้โหอ้วนกู จับมือกับคนนี้แล้วกัน
You ain't scaring me.
โอเคหักนิ้วหักนิ้ว โอ้ไอ้นี่เพิ่มโล่ หักนิ้ว หักนิ้ว หักนิ้ว
Got some bombs coming here.
โอ้โหตายตาย โอ้ย มึงตายนะไอ้อ้วนกู โอ้โหนะกูจะพูดไม่จบเลย อุ้ยหลบได้ด้วยอุ้ยยังเก่ง อุ้ยชิบหายแล้วไปลูกน้อง บอสหลับแล้ว โอ้โหยังเก่ง โอ้ย น่าจะแพ้นะครับ
Shall we, motherfucker? Ah!
โอ้ย
Like the good book says,
โอ้ย
you.
Yeah!
อุ้ยหลบได้เหรอ
Damnation!
เออ มันแทบไม่ขึ้น ทำไมทีมเรากากอย่างนี้วะ เอิ่ม มีปืนให้ซื้อไหม อันนี้ฟรีอ่ะ โคตรรัว49 บาทมึงเอาไปทำไมวะ ต้องการแบบพวกปืนน่ะ กลับเลยอย่างเงี้ย ชิบหายแล้ว มันมีปืนขายไหมว่า อ๋อ นี่ อัปเกรดปืนหรือเปล่า เอิ่ม แป๊บแป๊บ เอาทำความเข้าใจก่อนนะครับผม ไงวะเนี่ยงง ปืนให้แมวนี่จะแรงขึ้นเหรอ โอเคออก เราขอเน้นเป็นไอ้ ปืนกลบอสคนนี้นะครับผมให้ปืนแรงขึ้น โอเคเนาะ โอเค เลเวลโคตรแรงเราบอกเลย โอเค โอเค ไป พร้อมครับผม ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะ อ้าว
I see him.
อาวุธคนอื่นหายหมดเลยไง อ้าว ชิบหายแล้วกู ทำอะไรลงไป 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 อุ้ยแต่แรงอยู่อะ <coughs> 700
Oh, you look ready for a proper scrape.
อุ้ยพัน ฮะ ทำกูเหรอ ทำอะไรกูเล่า ฮะ ทำไม มึงจะทำไมทำไม อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึง ยิงกูใช่ไหมเอาได้ ไม่ต้องลุม โถ่ แต่เนี่ย โอ้โห โอ้โหอย่างแรงนะบอกเลย
Whoa, okay, fucker, fine.
เอาเหรอให้เล่นคนเดียวเหรอ โอ้ยิงยิง โอ้โห
They're tough. You ain't seen nothing yet.
ต่อยมันดิ ต่อยมันดิ ยิง
God works in mysterious ways.
โอ้ยโอ้ย โอ้โหเราจัดการคนอื่นได้แล้ว จัดไอ้นี่ จัดมัน ยิงไอ้หมอนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย แฮ่แฮ่ มึงโดนมึงโดน โอ้ย
Let's get this shit done.
โอ้ย ทำแสบมากเลยไอ้น้อง โอเค เฮ้ยมันล่อตัวปืนเราอะ ไม่ต้องมาจับมือแล้วอย่างแรง อ้วนๆกู จัดมันก่อนแล้วกันเกะกะ ต่อย โอ้โหมันยิงสองนัดวะสู้ตายแล้วเว้ย โอ้โห ต่อยมันอีกสักหมัดดิ มันยิงหลายนัดเหลือเกิน โอเค เอาพลังโจมตีให้นี่
See how persuasive we can be.
โอเค600มันยิงสองนัด ยิงสองนัด
Bring it on, motherfucker. Christ almighty!
โอเค
This is the fucking door. God damn it!
อะไรเยอะแยะ โอ้โห มันโคตรจะขี้โกงอะ มันมีปืนอะ โอ้ยขอชนะแล้วกัน ต้องนะ มา แวะรับ โอเค กูทำผิดพลาดไป โอเค คนเราไม่มีปืนสักคน ทำไงวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว มึงก็นำ เอามาทำเพื่อ เอามาทำไมวะ ถามเลยดิ <coughs> มีอะไรที่พอแบบ ช่วยได้มั้งไหม โอ้โห อาวุธมันจะขนาดนี้กันนะ ไปใช้อะไรไม่ได้เลย เฮ้ย เครียดเครียด ทำไงได้ไม่ได้กลัว เดี๋ยวนะ โอ้ย แล้วปืนเราไม่มีเลยนะ ประเด็นอะ ชีวิตมันต้องเสี่ยงครับ ไปลองอีกรอบนะครับผม ไป มา พร้อมมานานแล้ว
Fuckers attacking! Shoot him!
โอเค โอ้โห โคตรต่อเนื่อง แทบตาย โอเค ตามมึงแล้ว โอ้ย แตก ทนเอาเพื่อนรัก ต่อยมัน คนละหมัด สองหมัดแล้ว สองหมัด นอนไป ต่อไปเราต้องเล่นคนข้างๆก่อนนะครับผม เราต้องจำไว้ ผัดกันมาต่อย อุ้ย ทนไว้ก่อนเพื่อน เดี๋ยว หลบได้ใช่ไหม ตายแล้วหนึ่งคน นี่ไง นี่ลุมต่อย อุ้ยเพิ่งเอาตัวนั้นตาย เดี๋ยว ต่อยก่อน คนหลังอะ โอเคคราวนี้เราเล่นมีหลักการ
Motherfuckers better save some for me!
ถ้ามันล่อพลปืนเราตายเราก็คือจบ อุ้ยเราต้องรักษาพลปืนไว้ทุกคนรู้มัน อุ้ย skill เยอะใช่ไหม โอ้โห ต่อย อ๋อตัวไหนต่อยมันก็จะ ทำคืนนะครับผมโอ้นี่คือหลักการของมันนะ
You coming heading for Eli? The hell?
เอาแล้วไง โอเค โอ้ยเจ็บ ต่อย เจ็บอยู่ ต่อย โอ้เจ็บ หลับ
You don't know pain till you know me.
ต้องลุยมัน นี่เหรอ ลุมมันก่อนเลย นี่แค่หมัดเดียว
Are you fucking kidding me?
เฮ้ยเราชนะเราชนะรอบนี้เราชนะนะครับผมหรือเปล่าวะ ไปตายซะ โอ้ย ต่อยจนตาย เครียด <coughs> อีกด่านนึงแล้วครับผมเราจะจบคลิปกัน
Smoke his ass! Everybody ready? Go!
เอารัวๆเลยจังหวะเนี้ย
Attack
มา มันไป เอ้ยมันด่านเดิมปะวะ เหมือนจะด่านเดิมนะ มันมีด้านล่างอีกอันนึงโอเคไป ว่าอยู่ โอ้โหมี3รอบเลยไง ถ้าแพ้นี่คือจบนะครับผมมันจะไม่เล่นละพอเหนื่อย
Let me at this fucker.
ล่อคนมีดาบหรือคนมีมีดก่อนดี เราล่อคนมีปืนก่อนเลยแล้วกัน ต่อยแม่งเลยยิงยิงไม่หลบหลบ มันมีหลักการมันมีมุกเม้น ต้องรู้มัน ตายมึงอะมึงกับคน นี่เอาวะเพื่อนมันตายแล้วต้องลุมต้องลุม
You really want?
เอ้ยเจ็บอยู่
Guess you don't like our company.
มึงเพิ่มก็ไม่ได้อะไรหรอก
Wants to get rough.
ไม่ได้อยู่ ต่อยลูกตาเป็นหนึ่งหมัด โอเค ผ่านด่านแรกได้ก็ภูมิใจอ่ะบอกเลย โอ้โหมาถึงมันเอาก่อนเลยอ่ะ
Crossing the line and then some.
เราต้องลุมแล้วอย่างเงี้ย มึงเอาก่อนเลยใช่ไหม อุ้ยมันล่อผลเราตายไปคนนึงแล้ว มึง ทำไมมึงทำไมมึงทำไมไอ้อ้วน ไอ้หมัดที่เราเก็บไว้ที่หลัง ทืบมันก่อน ยิงแม่งเลย โอ้โหเก่งมากใช่ไหมได้ได้
I'll fucking finish you, asshole!
นี่ 1,000ยังโหดอะยังโหดหลับ ผ่านด่านสองได้ก็ดีใจอะ โอ้โห คนด้านข้างหมดเลยนะ โอ้โห1,000ก็ยังไม่ตาย1,300จัดการ ชก ไม่ตาย
I think this
เว้ยเจ็บ
You ain't shit.
อุ้ยโดน โอเค ต่อมัน เออดีแล้วอย่ายิงคนกลางเรา โอเค
Motherfucker has to pay for this.
เอาไหม ต่อย ยิง เอื้อหลับ
Hard works in mysterious ways.
อยากตายใช่ไหม ลุมแม่งเลย โอ้ยเหลือคนเดียวแล้ว ต่อย โอ้โหหลับ โอเคนะครับสำหรับมาเฟียนะครับผมเราจะมาเล่นต่อนะครับผมตาม หลักการของ ช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เทพไหม